นะครับถามว่าทุกข์ยากลำบากไหมโคตรทุกข์ยากโคตรลำบาก รู้สึกยังไงกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคนใหม่นะครับก็ต้องเปิดโอกาสต้องให้ท่านได้ ลองทำงานดูนะครับว่าคำมั่นสัญญาคำพูดต่างๆที่หลุดออกจากปากของท่านนั้นจะเป็นจริงหรือไม่นะครับคลิปนี้มาบอกเพียงว่านะครับเงินผดุงเกียรติจำนวน 3,000 บาทของพี่น้องไม่หือไม่อื้อไม่มีเสียงตอบรับจาก รัฐบาล สวัสดีครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังพี่น้อง FC พี่น้องทหารผ่านศึกทุกท่านพบกับผมนนท์ นาวินอีกเหมือนเดิม เราก็มาพบกันเป็นประจำในช่วงบ่ายๆของทุกวัน สำหรับคลิปนี้มีคำถามจากพี่น้องทหารผ่านศึก สอบถามเข้ามา ตามเพจตามเฟซตามไลน์ใน TikTok แล้วก็ YouTube ค่อนข้างเยอะทีเดียว สอบถามเข้ามาบอกว่าเมื่อวานนี้ก็คือ วันที่ 30 กันยายน 2567 นายภูมิธรรมเวชยชัย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ท่านได้เดินทางไปที่สำนักงานองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก แล้วก็พูดว่า จะเพิ่มเงินผดุงเกียรติให้กับพี่น้องทหารผ่านศึกว่าอย่างนั้นนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องที่ค่อนข้างสำคัญคำพูดที่ว่าจะเพิ่มเงินผดุงเกียรติให้กับพี่น้องทหารผ่านศึกซึ่งในความเป็นจริงแล้ว ทหารผ่านศึกบัตรชั้นที่2บัตรชั้นที่3บัตรชั้นที่4เขายังไม่เคยได้รับเงินผดุงเกียรติ แม้เพียงบาทเดียวสลึงเดียวคือยังไม่เคยได้ แต่ท่านพูดว่าจะเพิ่มเงินผดุงเกียรติ ให้กับพี่น้องทหารผ่านศึกทีนี้ก็ทำให้พี่น้องทหารผ่านศึกจำนวนมากเนี่ยเขารู้สึกงุนงงสงสัยว่าเอ๊ะสรุปแล้วมันยังไงกันแน่นั่นก็หมายความว่าทหารผ่านศึกนี่มีเงินผดุงเกียรติอยู่ใช่หรือไม่จึงจะมีการเพิ่มเงินผดุงเกียรติให้กับพี่น้องทหารผ่านศึกนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องสำคัญนะครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาก็มีโอกาสได้สอบถามกับ 002 ก็คืออาสาสมัครทหารพรานอนุรักษ์ชอบสะอาด ซึ่งเป็นประธานฝ่ายกฎหมายและยุทธศาสตร์กลุ่มพี่น้องเพื่อนนักรบไทยท่านก็บอกว่า ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยน่าจะพูดผิดว่าอย่างนั้นนะครับเพราะว่าถ้าพูดถูกเนี่ยต้องบอกว่าจะพยายามช่วยเหลือ ให้พี่น้องทหารผ่านศึกบัตรชั้นที่2บัตรชั้นที่3บัตรชั้นที่4ได้รับเงินผดุงเกียรติแต่นี่นะครับบอกว่าจะเพิ่มเงินผดุงเกียรตินั่นก็หมายความว่าเงินผดุงเกียรติเนี่ยมันได้อยู่แล้วและท่านจะมาช่วยเหลือมาเกื้อกูลมาเพิ่มเงินผดุงเกียรติให้กับพี่น้องทหารผ่านศึกนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องสำคัญพี่น้องทหารผ่านศึกจำนวนมากเนี่ยกำลังวิพากษ์วิจารณ์กันตามโลกออนไลน์ตามสื่อโซเชียลตามเพจตามเฟซตามข้อคอมเมนต์ต่างๆนะครับโดยเฉพาะ ในห้องไลน์ของผมก็จะมีพี่น้องส่งข้อความเข้ามาถามสรุปแล้วยังไงเงินผดุงเกียรติมันจะได้หรือไม่ได้นะครับ ท่านทราบมาแบบไหนก็ต้องบอกพี่น้องตรงๆว่าผมก็ทราบเหมือนกับท่านนั่นแหละนะครับเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยไม่ได้ไป ถามว่ารู้ข่าวไหมรู้ข่าวนะครับรู้ข่าวว่าทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม นายภูมิธรรมเวชยชัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยเขาจะเดินทางไปที่สำนักงานองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเพื่อ ประชุมสภาทหารผ่านศึกนะครับแต่นะครับหลังจากที่มีการประชุมออกมาแล้วนะครับท่านก็ได้ออกมาแถลงข่าวตามที่พี่น้อง FC พี่น้องทหารผ่านศึกได้ฟังนั่นแหละนะครับคือทั้งหลายทั้งปวงมันเป็นแบบไหนเป็นยังไงก็ตามที่ท่านได้ฟังทั้งหมดข้อมูลเดียวกันนะครับไม่มีผิดเพี้ยนแม้แต่น้อยนะครับแต่ที่ผม มาพูดมาคุยกับพี่น้องเพราะว่าผมรู้สึกงุนงงแล้วก็สงสัยแล้วก็พี่น้องหลายคนหลายท่านเขาก็สงสัยเงินผดุงเกียรติสรุปแล้วมันเคยได้หรือยังไง หลายคนสงสัยว่ามันได้มาแล้วใช่ไหมถ้าได้มาแล้วมันอยู่ที่ไหน ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมจึงบอกว่าจะเพิ่มเงินผดุงเกียรติให้กับพี่น้องทหารผ่านศึก นะครับสรุปแล้วมันยังไม่ได้นะพี่น้องยังไม่ได้แม้ เพียงสลึงเดียวยังไม่ได้เพราะฉะนั้นพี่น้องอย่างงุนงงอย่าสงสัย นะครับแล้วก็ในช่วงท้ายๆนะครับท่านก็บอกว่าได้นำเขาเรียกว่าถุงยังชีพ ของสำนักงานองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเนี่ยเพื่อไปมอบให้กับพี่น้องทหารผ่านศึกที่ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่นู้นภาคเหนือนะครับจำนวน 4,000 ชุดพี่น้อง นะครับในนั้นก็จะมีพวกข้าวสารอาหารแห้งพวกมาม่าปลากระป๋องนะครับเดี๋ยวมารอดูว่า พี่น้องนะครับ ทั้ง 4,000 ท่านเนี่ยจะได้รับหรือไม่ได้รับนะครับหากท่านใดยังไม่ได้รับเนี่ยนะครับก็ช่วยฝากนะครับฝากข้อความเข้ามาในห้องไลน์ให้ผมได้ทราบด้วยนะครับเพื่อจะได้รู้ว่า ข้อมูลข่าวสารที่ได้รับทั้งหมดเนี่ยมันเป็น ข้อมูลจริงหรือว่า ข้อมูลเท็จ แต่ข้อมูลจริงก็คือมีถุง ยังชีพเพื่อมอบให้กับพี่น้องทหารผ่านศึกที่ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่ภาคเหนือเนี่ยโอเคชัดเจนแล้วนะครับคือ 4,000 ชุดนะครับแต่ว่ามันจะไปถึงหรือไม่ไปถึงนะครับมันจะตกหล่นหรือติดขัดตรงไหนอันนี้ไม่แน่ใจหากพี่น้องที่ประสบภัยน้ำท่วมแล้วก็ยังไม่ได้ รับถุงยังชีพของสำนักงานองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกก็สามารถนะครับ ฝากข้อคอมเมนต์หรือว่าส่งข้อมูลข้อความเข้ามาพูดคุยกันในห้องไลน์ได้นะครับเดี๋ยวก็จะ มีคำตอบนะครับเมื่อท่านมีคำถามผมก็ต้องมีคำตอบนะครับ แล้วก็มีพี่น้องสอบถามเข้ามาอีกบอกว่า ลุงนนท์พี่นนท์ ฟังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมท่านพูดแล้วเป็นยังไง จะได้หรือไม่ได้เงินผดุงเกียรตินะครับตามที่ผมฟังนะครับฟังจากคลิปข่าวแล้วก็ฟังจาก 002 พี่ต่อยอาสาสมัครทหารพราน อนุรักษ์ชอบสะอาดท่านพูดนะครับ ก็เหมือนเขาพยายามพูดแล้วก็โน้มน้าวบอกว่าพยายามจะช่วยเหลือนั่นแหละพี่น้องแต่ว่าการช่วยเหลือของเขาเนี่ย นะครับรู้สึกมันจะ มองเห็น ลิบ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 เห็นอยู่ไกลมากนะครับ ไม่แน่ใจว่ามันเป็นการสับขาหลอกหรือไม่นะครับแต่จากประสบการณ์ของลูกผู้ชายชื่อนนท์นาวินเนี่ยนะครับตอนนี้อายุ60 ปี นะครับ60 ปีเนี่ยมันก็ผ่านโลกมาเยอะ ผ่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ย มาหลายคนหลายท่านหลายยุคแล้วก็หลายสมัย ผ่านนายกรัฐมนตรีหลายคนหลายท่านหลายยุคหลายสมัย เห็นทุกข้อมูลเห็นทุกข่าวสาร แต่เอาละนะครับก็ ฟังไว้ใช่ว่า ใส่บ่าแบกหามท่านอาจจะมาช่วยจริงๆก็ได้ นะครับแต่ในใจลึกๆเนี่ย นะครับ ยังไม่เชื่อมั่น ยังไม่เชื่อมั่นถามว่าเพราะอะไรเพราะว่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ทุกคนทุกท่าน ที่เดินทางเข้ามาปฏิบัติภารกิจ เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยนะครับเขาก็จะเดินทางเข้ามาที่สำนักงานองค์การสงเคราะห์ ทหารผ่านศึกเป็นประจำและวลีเด็ด ที่ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมทุกยุคทุกสมัยได้พูดไว้ก็คือจะช่วยเหลือ ดูแลในเรื่องสิทธิสวัสดิการให้กับพี่น้องทหารผ่านศึกจากนั้นนะครับ ผ่านแล้วผ่านเลย สิทธิสวัสดิการต่างๆที่มองเห็นเนี่ยนะครับแทบไม่เห็นเลยเห็นก็เป็นเพียงสิทธิสวัสดิการที่พี่น้อง ไม่มีโอกาสได้ใช้มากนัก ถามว่าทำไมไม่ใช้มากนักเพราะว่าพี่น้องทหารผ่านศึกที่อยู่ตามบ้านนอกคอกนานะครับตามทุ่งตามท่าตามนาพื้นที่ต่างจังหวัดพี่น้องนะครับคือไม่รู้ถึงสิทธิสวัสดิการต่างๆบางคนบางท่านเนี่ยไม่เคยมาเบิกใช้เลยเงินช่วยเหลือครั้งคราว จำนวน 1,000 บาทนะครับคนที่อยู่ทุ่งอยู่ท่าอยู่นานู่นอยู่ไปเขาอยู่บนภูเขาสูงเนี่ยรับรองเขาไม่เคยมาใช้ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเงิน ช่วยเหลือ ผู้ป่วยนอกนะครับครอบครัวละ 4,000 บาท นะครับ ต้องถามอย่างตัวผมเนี่ยผมไม่เคยไปใช้ 4,000 บาทเลย ถามว่าเคยไปที่สำนักงานองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกไหมไปเบิกค่ารถเขาให้มา500 บาท แล้วเวลาเจ็บป่วยผมก็ไปที่ โรงพยาบาลอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรี อายุ 60 ปีเนี่ยไม่เสียแม้เพียงบาทเดียว นะครับคือไม่ได้เสียตังค์ เพราะฉะนั้นเงินจำนวน 4,000 บาทเนี่ยผมก็ไม่ได้ไปเบิกและผมมั่นใจว่าพี่น้องทหารผ่านศึกอีกจำนวนมากเนี่ย ไม่ได้ไปเบิกเหมือนกันพี่น้อง พอไม่ได้ไปเบิกเนี่ยนะครับแล้วทำยังไงเงินส่วนนี้นะครับมันก็ คงอยู่ใน เรื่องของเงินงบประมาณนะครับเขาก็อาจจะนำไปใช้นู่นนี่นั่นเพราะว่าเขาเรียกว่าค่าใช้จ่ายของสำนักงานองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเนี่ยมันก็เยอะ นะครับทีนี้ถามว่า ตอนนี้อยู่ยังไงนะครับก็อยู่แบบนี้แหละพี่น้องถามว่ามีงานทำไหมไม่มีนะครับตื่นเช้ามาก็มานั่งอ่านข่าวนู่นนี่นั่นที่มันเกิดขึ้นบนแผ่นดินไทยให้พี่น้องได้ฟัง รายได้นะครับก็ได้ไม่กี่ตังค์นะครับถามว่าบ้านที่อยู่เนี่ยนะครับก็ เป็นบ้านของแม่บ้านเขานะครับส่วนตัวของผมผมบอกตรงๆว่าผมไม่มีอะไรเลย นะครับถามว่าทุกข์ยากลำบากไหมโคตรทุกข์ยากโคตรลำบาก รู้สึกยังไงกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคนใหม่นะครับก็ต้องเปิดโอกาสต้องให้ท่านได้ลองทำงานดูนะครับว่าคำมั่นสัญญาคำพูดต่างๆที่หลุดออกจากปากของท่านนั้นจะเป็นจริงหรือไม่ แต่ นะครับมันจะจริงหรือไม่ไม่มีใครรู้ต้องให้ท่านทำงานก่อนนะครับคลิปนี้มาบอกเพียงว่านะครับเงินผดุงเกียรติจำนวน 3,000 บาทของพี่น้องไม่หือไม่อื้อไม่มีเสียงตอบรับจาก รัฐบาล